คุณรู้ไหมจัดการเรื่องนี้แล้วจะทำให้ลดความอ้วนได้เร็วขึ้น สิ่งที่ไม่มีทั้ง carb ไม่มีทั้งแคลแต่ทำให้คุณอ้วนได้นั่นคือความเครียด ยิ่งเครียดเรื้อรังยาวนานก็จะยิ่งทำให้ลดยากค่ะ และก็ยิ่งทำให้สุขภาพแย่ลงด้วย เวลาเราเครียดค่ะ ร่างกายเขาจะช่วยให้เรารอดโดยที่ตับเนี่ยจะไปผลิตคอเลสเตอรอลออกมา แล้วก็จะส่งไปที่ต่อมหมวกไตค่ะ เพื่อไปเป็นวัตถุดิบในการผลิตฮอร์โมนความเครียด ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้เขามีกลไกค่ะ ที่จะไปทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น เพื่อให้เรามีพลังงานมากพอค่ะ ที่จะสามารถรอดจากสถานการณ์ความเครียดนั้น เราจึงโหยแล้วก็ต้องการพลังงานจำนวนมาก เราจึงไปหยิบอาหารที่พลังงานสูงแบบไม่รู้ตัว เช่นอาหารหวานทอดมันเค็ม นอกจากเพิ่มน้ำตาลในเลือดแล้วค่ะ เจ้าฮอร์โมนตัวนี้ก็ยังสั่งตรงไปให้มีการนำไขมันไตรกลีเซอไรด์ไปเก็บในเซลล์ไขมันเพื่อเป็นพลังงานสำรองช่วยเราด้วย เลยยิ่งเป็นการเร่งการสะสมไขมันเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะหน้าท้องหรือว่าพุง จึงทำให้อ้วนลงพุงได้ง่ายกว่าปกติถ้าเครียดเรื้อรังยาวนาน ถ้าใครกินเป๊ะแต่ว่าเครียดจัดน้ำหนักก็ไม่ลงค่ะ ใครเป็นแบบนี้พิมพ์หนึ่งเข้ามานะคะ ซึ่งความเครียดเนี่ยจะมีทั้งสองแบบค่ะ คือแบบทั้งรู้ตัวและแบบที่ไม่รู้ตัว ความเครียดที่รู้ตัวเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นความเครียดทางใจค่ะ เช่น เครียดเรื่องงาน เครียดเรื่องครอบครัว เครียดเรื่องเศรษฐกิจ ความเครียดที่ไม่รู้ตัวส่วนใหญ่จะเป็นความเครียดทางกายค่ะ เช่น นอนดึก เราดูซีรีส์เนี่ยเราเข้าใจว่าเรากำลังผ่อนคลาย แต่หารู้ไหมว่า ตอนนั้นเนี่ยร่างกายกำลังต้องการพักผ่อนก็ทำให้ร่างกายเครียดแบบไม่รู้ตัว ยิ่งถ้าดูพวกดราม่าหรือว่าต่อสู้ก็จะเป็นการเพิ่มระดับความเครียดเข้าไปอีก หรือบางทีก็เกิดจากที่เราออกกำลังกายมากเกินไปหนักเกินไปหรือนานเกินไป บางคนอาจจะบอกว่าเรามีความสุขดี แต่ว่าร่างกายเครียดค่ะ แบบที่เราไม่รู้ตัว เพราะว่าเรามีการออกแรงต้านหรือเกิดการเกร็งที่มากเกินไปนานเกินไปค่ะ เขาคิดว่าเรากำลังต่อสู้อยู่ การออกกำลังกายเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่เราก็ไม่ควรที่จะออกกำลังกายแบบหนักเกินไปหรือว่านานเกินไป ควรที่จะมีช่วงหยุดพักบ้าง หรือบางทีก็ดื่มน้ำน้อยเกินไปค่ะ ก็ทำให้ร่างกายเครียดแบบไม่รู้ตัว บางคนเนี่ยท้องผูกด้วย ท้องผูกเนี่ยร่างกายก็เก็บสะสมสารพิษทำให้ร่างกายเกิดความเป็นกรด เป็นภาวะของความเครียดไม่รู้ตัวเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆลองเช็คแล้วก็ปรับเรื่องนี้กันนะคะ ก็จะทำให้ลดได้เร็วขึ้นค่ะ การลดความเครียดทางใจอาจจะทำยากค่ะ ดังนั้นเนี่ยเรามาปรับลดความเครียดทางกายลงก็จะช่วยได้ ตอนนี้พี่กุ้งเปิดคอร์สอวสานความอ้วนค่ะ ซึ่งจะเป็นการสอนในเรื่องของวิธีกินให้ถูกวิธีนะคะ ซึ่งจะเป็นการลดภาวะของความเครียดทางกายได้ ในคอร์สอวสานความอ้วนเนี่ยจะไม่ได้กินคลีน ไม่ได้นับแคล ไม่มีอาหารเสริมตัวช่วย shake ชงใด ๆ ไม่ได้ออกกำลังกายหนัก แล้วก็ไม่อดอาหารค่ะ โดยที่ตอนนี้พี่กุ้งยังคงมีโบนัสพิเศษในการ coaching ตัวต่อตัว ถ้าใครสนใจติดต่อขอรายละเอียดได้นะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพี่กุ้งรุ่นใหญ่ไดเอทเอาไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ